สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้มาให้เอาฟางมาให้แม่แกะค่ะ ไม่ได้มาดูเขาหลายวันมากๆค่ะ เพราะว่ามัวแต่ยุ่งปลูกหญ้าไว้ให้เขากินนะคะ ดูรถไถก็ยังมีเครื่องปลูกหญ้าติดอยู่ข้างหลังอยู่เลยค่ะ เขากลัวนะคะ ไปแล้ว น้องโรซี่ วิ่งอยู่ตรงนู้นค่ะโรซี่ วิ่งเร็วมาก นี่นางจะกระโดดข้ามรั้วไหม ดูค่ะ นางจะกระโดดข้ามรั้วจริงๆด้วย นางจะทำไหม ไม่ทำค่ะ นางไม่กล้ากระโดด แม่แกะกลุ่มนี้เขาจะขี้กลัวนะคะ เขาไม่กล้าเข้ามาใกล้ ถ้าเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ถ้าเราเข้ามาแบบนี้เขาจะเดินเข้ามาหาเลยค่ะ มารอกินอาหาร แต่กลุ่มนี้จะอยู่แบบกลัวๆหน่อย ไม่กล้าเข้ามา อ๋อ มา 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 มาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคนดู นี่มาแล้ว วิ่งมาหาเราแล้ว ดูซิมีตัวไหนท้อง เริ่มมองเห็นหรือยัง ท้องโตกันหรือยัง ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย มีแต่แฟนมาให้อาหารเขานะคะ ซื้อข้าวบาเล่ใส่ถุงมาให้เขา ตัวเองไม่ได้มาเพราะตัวเองเป็นคนปลูกหญ้าขับรถไถตลอดเลยค่ะ อยู่บนรถไถตลอดก็จะไม่ค่อยได้มาให้อาหารกับแฟน เลยไม่ค่อยได้มีคลิปค่ะช่วงนี้ ดูมาแล้ว ดูค่ะ ทุกคนมีตัวไหนที่เริ่มดูมีพุงหรือยัง มีพุงออกกันหรือยัง เห็นว่าท้องยัง นี่ตัวนี้เหมือนเห็นแล้วนะคะ นี่ใกล้ๆเรานี่ดูแบบท้องใหญ่ๆ เดี๋ยวนะ เห็นไหมคะ เหมือนท้องใหญ่ๆเนาะ หรือเราคิดไปเอง อ๋อ นี่ตัวนี้ก็เป็น นี่กำลังวิ่งมาอยู่ตัวแรกเลยค่ะ นี่ท้องใหญ่แล้วค่ะ นี่เห็นไหม หลายตัวดูพุงป่องๆแล้วนะคะทุกคน แต่ตัวนี้ท้องใหญ่มากเลยตัวแรกนี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวหลบไปให้แฟนเอาเฮออกก่อนนะคะ Chippy, come here, come say hello. Chippy. Rosie, come here. โรซี่มาแล้วค่ะ <laughs> แอบเข้ามาแล้วเอาไหนล่ะอันนี้ here. Come here, Rosie. Come here. Rosie, come here. ขอโทษนะคะ เสียงดังไปหน่อย เสียงดัง โรซี่แกะกลัวโรซี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ Rosie, you come here. Come here. Come here, Rosie. No, we're not gonna move sheep. Come here. Come here. Rosie. Rosie, come here. Don't scare them. Come here. No, no, no. Come here. Stop. Come here. Come to me. Come to me. Rosie, come here. Come here. เดี๋ยวไปทำฟางกันก่อนค่ะ นี่แม่แกะมาแล้ว นี่มาแล้ว วันนี้ผู้ช่วยให้อาหารแกะไม่ว่างนะคะ ผู้ช่วย วันนี้ผู้ช่วยขอเล่นเกม เล่นเกมกับเพื่อน Can you take?
Just doing this.
ค่ะทุกคน จะเห็นว่าแกะหลายตัว ดูถูกพุงป่องแล้วนะคะ คือเขาเริ่มท้องแล้วค่ะ เริ่มตั้งท้องแต่ส่วนมากจะเป็นแกะที่ เหมือนเคยท้องหลายครั้งแล้ว ท้องเขาก็จะใหญ่ๆหน่อยก็จะมองเห็นชัดเห็นไหมคะตัวนี้ ข้างหน้าแหละตัวแรกเลย ก็ท้องก็กลมแล้วนะคะ ท้องกลมๆมองเห็นชัดแล้วค่ะโอ้ยดีใจจังเลย เดี๋ยวก็จะได้เห็น น้องแกะแล้วนะคะก็อีกนานนะ 7 เดือนค่ะทุกคน ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนช่วยติดตามให้ไอช่องให้ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูการสแกนแม่แกะนะคะ ว่าตัวไหนท้องตัวไหนไม่ท้อง เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ